สวัสดีครับ ผมครูหมึกนะครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างบัญชีธุรกิจ แล้วก็แนะนำเทคนิคการสร้างบัญชีธุรกิจโดยใช้ หนึ่ง บัญชี Facebook สามารถสร้างได้เป็น สิบ บัญชีโฆษณา เขาทำกันยังไง เดี๋ยวเรามาลุยกันนะฮะ อ่ะแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมขออธิบายโครงสร้างและความแตกต่างระหว่างบัญชีส่วนตัวกับบัญชีธุรกิจกันก่อนนะครับ ก็คือว่า อ่ะสำหรับบัญชีส่วนตัวเนี่ยข้อจำกัดคือเราสามารถมีได้เพียงหนึ่งบัญชีโฆษณา ในกรณีที่เรามีหลายๆเพจเนี่ยแต่ละเพจยิงโฆษณา มันจะกองรวมกันอยู่ในบัญชีโฆษณาเดียวกันทั้งหมด รวมถึงในกรณีที่สมมุติเรามีหลายคนร่วมกันช่วยจัดการเนี่ยทุกๆคนก็จะกองรวมอยู่ในบัญชีโฆษณาเดียวกันทั้งหมดนั้นแน่นอนครับมันเกิดความยุ่งยากในเรื่องของการจัดการแน่นอนรวมไปถึงตอนที่เราสรุปค่าใช้จ่ายค่าโฆษณาของแต่ละเพจก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องมานั่งแยกทีละแคมเปญว่าแคมเปญนี้ ใช้ยิงเพจไหนเสียงบประมาณไปเท่าไหร่ มันก็จะเกิดความสับสนพอสมควร ทีนี้ด้วยข้อจำกัดตรงนี้แหละ Facebook ก็เลยออกแบบบัญชีขึ้นมาอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าบัญชีธุรกิจ ซึ่งข้อแตกต่างคือว่าพอมันเป็นบัญชีธุรกิจเนี่ยเราสามารถสร้างบัญชีโฆษณาได้มากกว่าหนึ่งบัญชีโฆษณาครับแต่ละบัญชีโฆษณาเราสามารถกำหนดได้ครับว่าจะเอาไปใช้ยิงเพจไหน ให้ใครเข้ามาร่วมจัดการยกตัวอย่างเช่นสมมติบัญชีโฆษณาที่หนึ่งเราจะเอาไปใช้กับเพจ A โดยให้นายกเข้ามาจัดการโฆษณาอีกบัญชีโฆษณาหนึ่งเราไปใช้กับอีกเพจหนึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าจะเอาใครร่วมกับใครเข้ามาร่วมจัดการได้อันนี้คือข้อดีและประโยชน์ของการมีบัญชีธุรกิจนั้นเราสามารถมีได้มากกว่าหนึ่งบัญชีโฆษณาครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราน่าจะเห็นข้อแตกต่างแล้วนะครับว่าสำหรับบัญชีส่วนตัวกับบัญชีธุรกิจเนี่ย ข้อแตกต่างและประโยชน์มันแตกต่างกันยังไงอันนี้น่าจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนนะทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสร้างบัญชีธุรกิจกันนะก็ไปที่หน้าจอเลยฮะไป ล็อกอิน Facebook ไว้เรียบร้อยนะฮะ อ่าเสร็จแล้วก็ไปที่ Google เลยครับก็สมัคร เอ่อ search Google ครับว่าสมัครบัญชีธุรกิจ Facebook ครับ อ่าเสร็จแล้วก็เลือกอันบนสุดเลยครับ อ่าเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงครับ อ่าโอเคครับกดตามลิงก์เข้าไปเลยครับ ต้องมาที่หน้านี้นะครับแล้วก็กดสร้างบัญชีบัญชีมุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อนะครับ อ่านี่พยายามตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับธุรกิจของเรานะครับก็ผมตั้งตามนี้แล้วกันก็ อีเมลก็เป็นอีเมลอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอีเมลที่ใช้ตอนสมัคร Facebook ก็ได้นะครับเป็นอีเมลที่เราสามารถเปิดที่สามารถใช้งานได้จริง และสามารถเปิดเข้าไปยืนยันตัวตนได้ครับ เสร็จแล้วก็กดส่งครับ อ่าเสร็จแล้วกดเรียบร้อยครับ อ่าทีนี้มันบอกว่าให้เข้าไปยืนยันอีเมลครับก็คืออ่ะแล้วก็ไปที่อีเมลครับทีนี้ อีเมลถ้า Gmail มันจะอยู่ตรงโซเชียลนะครับ อ่านี่ไงฮะมาละ กดเข้าไปครับอ่าแล้วก็กดยืนยันเลย โอเคครับก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการสร้างบัญชีธุรกิจตอนนี้ผมได้บัญชีธุรกิจมาละ อีกธุรกิจหนึ่ง ที่ตั้งชื่อว่าน้องอินเตอร์ อ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปสร้าง บัญชีโฆษณากันตอนนี้เรามีบัญชีธุรกิจแล้วถ้าเกิดผมย้อนกลับไปที่หน้าสไลด์ตรงนี้ก็คือว่าตอนนี้เรามีธุรกิจมาแล้วหนึ่งธุรกิจที่ตั้งชื่อว่า น้องอินเตอร์นะครับทีนี้สิ่งที่เรายังไม่มีฮะก็คือบัญชีโฆษณา เรายังเรายังขาดบัญชีโฆษณาเดี๋ยวเราไปสร้างบัญชีโฆษณากัน วิธีการก็คือกลับไปที่หน้าเดิมตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับก็ ไปที่ บัญชีครับไปที่หมวดบัญชีเสร็จแล้วกดคำว่าบัญชีโฆษณานะครับ กดบัญชีโฆษณาเสร็จปุ๊บ อ่ามันให้เพิ่มครับวิธีการก็กดเพิ่ม อ่าแล้วก็เลือกคำว่าสร้างบัญชีโฆษณาใหม่ครับ มันให้ตั้งชื่อบัญชีโฆษณาตรงนี้ชื่อบัญชีโฆษณาก็คือถ้าดูตาม ตามสไลด์ก็คือตั้งชื่อนี้ครับเราจะตั้งเป็นชื่อเพจตามชื่อเพจก็ได้ครับเพื่อไม่ให้สับสนหรือจะตั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่เอาที่เราจำได้ครับผมตั้งชื่อเป็นธุรกิจหนึ่งแล้วกัน อ่าเลือกโซนเวลาให้ถูกต้องนะครับก็คือบวกเจ็ด เอเชียกรุงเทพแล้วก็สกุลเงินครับ อ่าเป็นบาทครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ อ่าบัญชีโฆษณานี้ใช้สำหรับอะไรก็เป็นธุรกิจของฉัน ก็เลือกเป็นอันบนครับเสร็จแล้วกดสร้างครับ อ่าก็ ทีนี้มันให้กำหนดครับว่า อันนี้ก็คือชื่อเจ้าของ Facebook ครับก็กดติ๊กครับ ให้กำหนดสิทธิ์ก็คืออ่ะจัดการบัญชีโฆษณาทั้งหมดเลย ก็กำหนดครับ อ่ะมันให้ เพิ่มวิธีการชำระเงินก็ยังไม่ต้องก็ได้ครับกดปิดไปก่อน แล้วกดออก อ่าเพราะฉะนั้นเราจะได้มาละหนึ่งบัญชีโฆษณาที่ผมตั้งชื่อว่าธุรกิจหนึ่งครับทีนี้ครับเราสามารถสร้างบัญชีโฆษณาที่สองได้ด้วยวิธีการก็คือ ก็ไปที่เดิมครับบัญชีโฆษณาเสร็จแล้วกดเพิ่มครับ ก็กดสร้างบัญชีโฆษณาใหม่ อันนี้เป็นธุรกิจสองแล้วกัน ก็กำหนดเหมือนเดิมครับ อ่าทีนี้มันบอกว่ามันบอกว่าอะไรฮะมันบอกว่าถึงขีดจำกัดแล้ว แน่นอนครับไม่ได้หมายความว่าเราเปิดบัญชีธุรกิจขึ้นมาแล้วเราจะสร้างบัญชีโฆษณาได้ครั้งละหลายๆบัญชีเลยอันนี้ยังไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับระยะเวลาประวัติการใช้จ่ายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก่อนมันถึงจะให้สิทธิ์ในการสร้างบัญชีโฆษณาต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับธุรกิจนี้เท่ากับว่าเราได้สิทธิ์ในการสร้างบัญชีโฆษณาเพียงแค่หนึ่งบัญชีโฆษณาตอนนี้ หรือวิธีการครับเอาง่ายๆนะเพื่อที่เราจะรู้ว่าเราได้สิทธิ์ในการสร้างบัญชีโฆษณากี่บัญชีแล้วก็คือไปที่เดิมครับไปที่หน้าหน้าหน้าเดิมนี่แหละเสร็จแล้วเลือกคำว่าข้อมูลธุรกิจครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ อ่ะตรงนี้มันจะบอกเลยสำหรับบัญชีธุรกิจนี้ก็คือว่าเราขีดจำกัดในการสร้างบัญชีโฆษณาก็คือมีเพียงแค่หนึ่งบัญชีสำหรับตอนเบื้องต้นนี้นั้นเดี๋ยวเราไป ปล่อยไปสักระยะหนึ่งลองไปยิงโฆษณาสำหรับบัญชีโฆษณาที่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะให้สิทธิ์ในการสร้าง บัญชีโฆษณาที่สองในโอกาสต่อๆไปอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้ครับอ่าอย่างที่ผมบอกครับเมื่อกี้กลับไปที่หน้าสไลด์เหมือนเดิม ไม่เพียงแค่เราสามารถสร้างบัญชีโฆษณาหลายๆบัญชีได้นะครับเราสามารถเพิ่มบุคคลอื่นเข้ามาร่วมในการจัดการโฆษณาในแต่ละบัญชีโฆษณาได้ด้วยครับอ่าวิธีการก็คือว่า ก็กลับไปหน้าเดิมครับ ก็ไปที่ผู้คนก่อน เราต้องเพิ่มคนคนนั้นเข้ามาในบัญชีธุรกิจเราก่อน วิธีการก็คือไปที่ผู้คนตรงนี้นะเสร็จแล้วกดเพิ่มครับใส่อีเมลของคนที่เราต้องการเชิญเขาเข้ามานะครับ อ่าก็ให้สิทธิ์เป็นผู้ดูแลแล้วกันนะฮะก็เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ก็ตรงนี้ยังไม่ต้องทำอะไรครับก็กดเชิญเลยครับ อ่าก็เรียบร้อยครับทีนี้เดี๋ยวรอ อ่าเขากดรับก่อนตอนนี้สถานะมันรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวเรามาลองกด refresh ดูฮะ โอเคก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามีผู้คนที่อยู่ในบัญชี ธุรกิจนี้ก็คือสองคนแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเรามาจัดการกันว่าจะให้อีกคนหนึ่งที่เราเพิ่มมาทีหลังนะครับคนเนี้ยไปอยู่ในบัญชีโฆษณาที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือไปที่บัญชีโฆษณานะครับ อ่าเห็นไหมบัญชีธุรกิจที่เราสร้างขึ้นมา ที่ตั้งชื่อว่าธุรกิจหนึ่งเนี่ย อ่ะทีนี้เห็นไหมครับบัญชีโฆษณาที่เราสร้างขึ้นมาที่เราตั้งชื่อว่าธุรกิจหนึ่งเนี่ยตอนนี้เรามีบุคคลเดิมคือหนึ่งคน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอีกคนหนึ่งที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามาเนี่ยคือคนเนี้ยให้มาอยู่ในบัญชีโฆษณา อันนี้วิธีการก็คือ กดเพิ่มตรงนี้เลยครับ อ่าแล้วก็ดึงเขาเข้ามาครับแล้วก็ให้สิทธิ์ในการสมมติผมจัดการบัญชีโฆษณาเหมือนกันก็กำหนดเลย อ่าเรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นในบัญชีโฆษณา บัญชีโฆษณาหนึ่งที่ตั้งชื่อว่าธุรกิจหนึ่งตรงเนี้ยผมก็จะมีบุคคลสองคนแล้วที่ร่วมกันจัดการโฆษณาก็คือสองอันนี้ทีนี้ครับ จริงๆเนี่ย ไม่เพียงแค่บัญชีโฆษณานะครับที่เราสามารถสร้างได้มากกว่าหนึ่งบัญชีโฆษณาเราสามารถสร้างบัญชีธุรกิจได้มากกว่าหนึ่งธุรกิจเช่นกัน ผมให้ดูจริงๆผมมีอยู่สองธุรกิจแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมมีอยู่ธุรกิจหนึ่งที่ตั้งชื่อว่า พี ไอ ที แล้วก็เว้นวรรค P วันนี้ผมสร้างขึ้นมาอีกธุรกิจหนึ่งก็คือน้องอินเตอร์ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูธุรกิจเดิมที่ผมสร้างนะ ธุรกิจเดิมของผมเนี่ย ไปที่บัญชีโฆษณาครับเดิมทีผมมีอยู่ หนึ่งบัญชีโฆษณาที่ตั้งชื่อว่า บี หนึ่ง เรามาดูสิทธิ์ ของบัญชีธุรกิจนี้กันครับว่าเราสามารถสร้างได้กี่บัญชีโฆษณาแล้วก็คือไปที่ข้อมูลธุรกิจครับ อ่าเห็นไหมฮะสำหรับบัญชีธุรกิจนี้ผมได้สิทธิ์ในการสร้างบัญชีโฆษณาทั้งหมดคือสามบัญชีโฆษณาแล้วซึ่ง ผมมีอยู่แค่หนึ่งเท่ากับผมสามารถสร้างเพิ่มได้อีกสอง เดี๋ยวเราไปสร้างเพิ่มกัน วิธีการก็คือไปที่บัญชีโฆษณาครับ อ่าก็กดเพิ่มเลยครับ อันแรกที่ผมมีคือผมตั้งชื่อว่า บี หนึ่ง อันนี้ผมตั้งเป็น บี สอง แล้วกัน ก็เหมือนเดิมครับ อ่ะ อ่ะกดสร้างเพิ่มไปเรื่อยๆครับผมได้สิทธิ์สามแล้วเพราะฉะนั้นผมใช้สิทธิ์ให้ครบเลย อ่าตอนนี้สรุปก็คือว่าผมมีอยู่ สองธุรกิจแล้วธุรกิจอันนี้คือธุรกิจแรกของผมที่ผมเคยสร้างไว้ ส่วนน้องอินเตอร์คือธุรกิจใหม่ที่ผมสร้างวันนี้สำหรับธุรกิจเก่าเนี่ยผมมีสามบัญชีโฆษณาสำหรับบัญชีใหม่ที่สร้างวันนี้ ผมมีได้มาหนึ่งบัญชีโฆษณาเท่ากับตอนนี้ในธุรกิจในสองธุรกิจของผมเนี่ยผมมีสี่บัญชีโฆษณาแล้วเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยสร้างบัญชีโฆษณาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแทนที่เราจะได้สิทธิ์ในการสร้างทีละหนึ่งบัญชีตอนนี้เรามีสองธุรกิจเท่ากับเราได้สิทธิ์ในการสร้างบัญชีโฆษณาทีละสองบัญชีโฆษณาเลยเพราะฉะนั้นแน่นอนนะไม่ใช่สิบบัญชีโฆษณาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแน่นอน ทีนี้สำหรับบางคนที่เข้ามาหน้านี้ยังไม่เป็นนะครับวิธีการก็คือครับอ่า เราตั้งต้นจาก Facebook เนี่ยแหละครับ ก็ มันจะมีจุดๆลูกเต๋าอยู่มุมขวาครับก็เลือกโฆษณาครับ มันจะพาเราเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาครับ ถ้าเราจะไปที่หน้าตั้งค่าเมื่อกี้ก็คือไปที่สามขีดด้านซ้ายเสร็จแล้วเลือกคำว่า ตั้งค่าธุรกิจครับ อ่ะเห็นไหมครับตอนนี้ผมมีสองธุรกิจที่สร้างขึ้นมาแล้ว ก็กดเข้าไปครับ อืมพอเข้ามาเสร็จก็จะเลือกจัดการจากตรงนี้ก็ได้ครับ อ่าทีนี้เวลาไปยิงโฆษณาก็กลับไปที่เดิมครับตัวจัดการโฆษณา อ่าเราเลือกได้เลยครับว่าจะเอาบัญชีโฆษณาไหนมายิง อ่าเห็นไหมฮะตอนนี้ผมมีอยู่ผมมีอยู่สองธุรกิจแล้วธุรกิจแรกของผมอันนี้ผมมีทั้งหมดสามบัญชีโฆษณาอันส่วนอันนี้คือธุรกิจใหม่ซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งได้สิทธิ์แค่บัญชีโฆษณาเดียว นะครับก็ค่อยๆสะสมไปครับถึงวันนั้นผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะมีบัญชีโฆษณา สำรองไว้สำหรับยิงโฆษณาได้เป็นสิบ สิบบัญชีแน่นอนอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่ผมเอามานำเสนอในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ